สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะใน EP ที่ 6 กับช่องน้ำใจพระเครื่องนะคะ ท่านใดสนใจนะคะที่ ต้องการเช่าบูชาพระเครื่อง หรือจะเป็นพระเนื้อผงรูปหล่อหรือพระเหรียญนะคะ สนใจ ติดต่อมาพูดคุยกันได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0936316509 หรือต้องการจะดูเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้ที่ ID Line นะคะ YUYU 369789 นะคะ ยังไงก็ ต่อรองราคากันได้นะคะ บริการ ส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ มีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ วันนี้มีทั้งหมด 38 รายการนะคะ รายการที่ 1 ถึง 35 จะเป็น องค์ละ 400 บาท 3 องค์ 1,000 นะคะ จัดโปรไปเลย แล้วมีพิเศษ 3 องค์ องค์ที่ 36 ถึง 38 นะคะ อันนี้องค์ละ 900 บาทค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเริ่มกันเลย องค์ที่ 1 นะคะ องค์ที่ 1 จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อเกลียงค่ะ วัดหินปักใหญ่บ้านหมี่ลพบุรีค่ะ นะคะ 400 ค่ะ ด้านหลังนะคะ เหรียญเล็กๆค่ะ องค์ที่ 2 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสารันค่ะ วัดดงน้อย พร้อมกรอบเลยค่ะ 400 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 3 เป็นเหรียญหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาค่ะ พระลพบุรีเหมือนกันเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ พร้อมกรอบค่ะ 400 นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะ หลวงอุปชากลักค่ะ หลวงพ่อกลักนะคะ วัดอัมพวันลพบุรีค่ะ ปี 2469 ค่ะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่5ค่ะ เหรียญหลวงพ่อศรีสวรรค์นะคะ วัดนครสวรรค์ค่ะ ดูด้านหลังค่ะ400ค่ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่6ค่ะ อันนี้พระสุพรรณนะคะ เป็นเหรียญของหลวงปู่อิ่ม หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะ สุพรรณบุรีค่ะ400นะคะ ต่อไป องค์ที่7ค่ะ เหรียญหลวงปู่วัดโกรกกรากค่ะ ปี2502นะคะ ด้านหลังค่ะ400ค่ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่8ค่ะ เป็นเหรียญพุทธชินราชหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะ ดูด้านหลังค่ะ หลังยันนะคะ องค์ที่9ค่ะ องค์ที่9เป็นเหรียญหล่อ อันนี้เป็นเหรียญหล่อพุทธชินราชนะคะ หลังมค1ค่ะ ดูด้านหลังนะคะ นี่ค่ะมค1นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นนางพญาเนื้อชินกุกำแพงเพชรนะคะ องค์ที่10นะคะ เนื้อชินค่ะ นี่ด้านหลังค่ะ400ค่ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่11ค่ะ เป็นนางพญาเนื้อชินกรุกำแพงเพชรเหมือนกันค่ะ แต่องค์นี้ยังไม่ได้ตัดปีกนะคะ เดิมๆค่ะ กำแพงเพชรค่ะ400 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ องค์ที่12ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะคะ ปี2515ค่ะ พิธีใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ใต้ฐานเห็นไม่ค่อยชัดค่ะ ใส่กรอบมาแล้วนะคะ400ค่ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่13ค่ะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะ นี่ค่ะ ดูใต้ฐานนะคะ400ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นรูปหล่อรุ่นหนึ่ง หลวงพ่อแบนวัดผู้น้อยค่ะ ด้านข้างนะคะอันนี้ดูใต้ฐานค่ะ นะคะ400 บาทค่ะ องค์ที่15นะคะเป็นเหรียญหล่อ หลวงปู่ทวดหลังฉอชิงนะคะ พร้อมกรอบค่ะ หลังฉอชิงค่ะ400 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่16ค่ะ พระชัยวัฒน์หลวงปู่บุญนะคะวัดกลางบางแก้วค่ะ ใต้ฐานมีช่อนะคะ400 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่11ค่ะพระชัยวัฒน์หลวงปู่เอี่ยมค่ะวัดหนัง อันนี้ นะคะ นี่ด้านหลังค่ะอันนี้ ใต้ฐานนะคะก้นอุดชันลงค่ะ400ค่ะ ต่อไปนะคะองค์ที่18ค่ะ พระชัยวัฒน์หลวงปู่เอี่ยมเหมือนกันค่ะวัดหนังนะคะ อันนี้แต่ไปว่าเป็นคนละพิมพ์ค่ะ ดูความแตกต่างนะคะ ด้านหลังค่ะ นี่ด้านข้างนะคะ ก้นอุดชันลงเหมือนกันเลยค่ะ นะคะ400ค่ะ ต่อไปค่ะองค์ที่19นะคะเป็นพระยอดธงหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะคะ พร้อมกรอบค่ะ ด้านหลังค่ะ400เหมือนกันค่ะ อันนี้องค์ที่19นะคะองค์ ต่อไปค่ะองค์ที่20นะคะ เป็นพระปิดตาค่ะอันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่หลวงพ่อชมหรือเปล่านะคะ มีรอยยันรอบองค์พระเลยนะคะ พระปิดตา ใต้ฐานค่ะ400ค่ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่21ค่ะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ วัด กรุวัดลิงขบนะคะ สีน้ำตาลค่ะองค์นี้400ค่ะ องค์ที่22นะคะ เป็นพระเนื้อดินกุวัดลิงขบเช่นกันค่ะแต่องค์นี้เป็นสีดำนะคะ สวยๆเลยค่ะนี่ด้านหลังค่ะ นะคะ400เหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ที่23นะคะเป็นพระร่วงลางปืนค่ะอันนี้พร้อมกรอบนะคะ พระร่วงลางปืนค่ะ นะคะ นี่เป็นด้านหลังค่ะ400เหมือนกันค่ะ3องค์ 1,000 นะคะ ต่อไปค่ะ องค์ที่24เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ ด้านหลังมีตะกรุดค่ะ หลังยันมีตะกรุดนะคะ นี่ค่ะหลวงปู่ทิมนะคะ400ค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ที่25ค่ะเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมเหมือนกันค่ะวัดละหารไร่นะคะแต่ว่าคนละพิมพ์พิมพ์นี้จะเป็น ด้านหน้าเป็นพระพุทธ นะคะมีตะกรุดฝังทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยค่ะ อันนี้ด้านหลังค่ะ400เหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นล็อกเก็ตนะคะอันนี้เป็นล็อกเก็ตของหลวงปู่ทิมเหมือนกันค่ะ นะคะ ด้านหลัง อาจจะมี code number ของท่านนะคะเป็นเลข3แล้วก็มีตะกรุดกับจีวรค่ะ นะคะ400ค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ที่27นะคะ เป็นพระเนื้อดินค่ะของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะ ดูด้านหลังนะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ400 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ องค์ที่28นะคะ อันนี้เป็นพระสันนะพระสันนั่งนะคะข้างเม็ดค่ะ หลังยันหลวงพ่อกวยนะคะ นี่ค่ะ400นะคะ องค์ที่29ค่ะ เป็นพระยอดขุนพลนะคะ กรุต้นพิกุลหลวงพ่อกวยค่ะ ค่ะ หลังยันนะคะ400ค่ะ3องค์ 1,000 ค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ที่30นะคะ เป็นพระขุนแผนขี่ไก่ค่ะ กรุต้นพิกุลนะคะของหลวงพ่อกวยค่ะ ขุนแผนขี่ไก่นะคะ หลังยันค่ะ องค์นี้ก็400นะคะ ต่อไปค่ะ องค์ที่31นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ3ชั้นนอกพิมพ์นะคะวัดเกศชโยค่ะ ดูเนื้อชัดๆนะคะ400นะคะ องค์ที่32นะคะ เป็นพระสมเด็จ7ชั้นค่ะ วัดเกศชัยโยเช่นกันค่ะวัดเกศชัยโยนะคะ400ค่ะ ต่อไปค่ะองค์ที่33ค่ะเป็นพระสมเด็จปรกโพนะคะ นี่ค่ะ400ค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ที่34ค่ะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะคะ พร้อมกรอบค่ะ ด้านหลังค่ะ400นะคะ ต่อไปค่ะองค์ที่35นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ค่ะ 400ค่ะ35รายการที่กล่าวมานี้นะคะที่ เป็น องค์ละ400บาทนะคะ3องค์ 1,000 บาทต่อไปเป็น องค์ที่36นะคะ3รายการต่อไปนี้เป็นองค์ละ900บาทค่ะ องค์ที่36นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะสร้างอุโบสถวัดขตึกเชียงมั่นนะคะปี2514นี่ค่ะหลวงพ่อเกษมนะคะ ดูด้านหลังค่ะ สร้างอุโบสถค่ะนี่ วัดขตึกเชียงมั่นค่ะปี2514 900นะคะองค์นี้900บาทค่ะ ต่อไปค่ะองค์ที่37นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อชูวัดนาคปรกปี2465นะคะ นี่ค่ะ ปี2465ค่ะ900ค่ะ ต่อไปค่ะองค์สุดท้ายนะคะองค์ที่38ค่ะ เป็นพระซุ้มกอนะคะซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ค่ะกรุกำแพงเพชรนะคะ นี่ด้านข้างค่ะอันนี้ด้านหลังค่ะ กรุกำแพงเพชรค่ะ ฐานนะคะ900บาทค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ทักมาคุยกันได้ค่ะ ฝากกดติดตามช่อง น้ำใจพระเครื่องด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดนะคะรายการดีๆของเรามีพระเยอะค่ะจะค่อยๆทยอยเอาออกมาให้ทุกๆท่านชมนะคะ ท่านใดสนใจก็ โทรมาคุย แอดไลน์มาคุยกันได้ค่ะ วันนี้ EP 6 ก็ สวัสดีนะคะ